สวัสดีครับ วันนี้ก็ผมจะมานำเสนอเรื่องการกระทำต่างกรรมต่างวาระนะครับ การกระทำความผิดเนี่ยก็มีหลายรูปแบบนะครับ การกระทำต่างกรรมต่างวาระเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นการกระทำความผิด ในรูปแบบหนึ่งซึ่งเป็นการกระทำที่มีหลายการกระทำนะครับ และแต่ละอันเนี่ยเป็นการกระทำที่แตกต่างกัน ซึ่งมีหลักเกณฑ์ดังนี้นะครับ หลักเกณฑ์ข้อแรกก็คือพิจารณาจากสภาพของการกระทำแล้วเนี่ย สามารถแยกจากกันได้แม้ในวาระเดียวกัน หลักเกณฑ์ข้อที่สองก็คือการกระทำนี้นะครับ เป็นความผิดต่างฐานกัน มีความประสงค์คนละอันกัน เช่น คนร้ายทำร้ายเจ้าทรัพย์จนสลบ และฆ่าเจ้าทรัพย์หรือว่ามีการฆ่าเจ้าทรัพย์ด้วย แล้วเกิดความคิดว่าอยากได้ทรัพย์สินภายในบ้านของเจ้าทรัพย์ จึงลักเอาทรัพย์สินของเจ้าทรัพย์ออกไปด้วยนะครับ หลักเกณฑ์ข้อที่สามก็คือการกระทำความผิดเนี่ยเป็นการกระทำความผิดต่างฐานกัน แต่มุ่งหมายการกระทำอันเดียวกัน เช่นการครอบครองปืนเถื่อนเพื่อนำไปฆ่าคนหรือก่ออาชญากรรมนะครับ หลักเกณฑ์ข้อที่สี่ก็คือการกระทำความผิดเนี่ยเป็นความผิดฐานเดียวกัน แต่มีความประสงค์เป็นคนละอันต่างกัน เช่น คนร้ายทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถูกผู้ที่ จนผู้ที่ถูกทำร้ายเนี่ยวิ่งไล่ตามนะครับ คนร้ายก็กระทำทำร้ายร่างกายของผู้ที่วิ่งไล่ตามซ้ำ กฎหมายก็ถือว่าเป็นความผิดสองกระทงนะครับ โดยกฎหมายที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็จะอยู่ในประมวลกฎหมายอาญามาตรา เก้าสิบเอ็ด ที่วางหลักไว้ว่าเมื่อปรากฏว่าผู้ใดได้กระทำความอันเป็นความผิดหลายกรรมต่างกันให้ศาลลงโทษผู้นั้นทุกกรรมเป็นกระทงความผิดไป แต่ก็จะมีหลักเกณฑ์การลงโทษจำคุกตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เก้าสิบเอ็ด นะครับ ซึ่งวางหลักไว้ว่า แม้ว่าจะมีการแต่ไม่ว่าจะมีการเพิ่มโทษลดโทษหรือลดมาตราส่วนโทษหรือไม่ก็ตามเมื่อรวมโทษทุกกระทงแล้วเนี่ย โทษจำคุกจะต้องไม่เกินกำหนดนะครับตามที่บัญญัติในประมวลกฎหมายอาญามาตรา เก้าสิบเอ็ด อนุ หนึ่ง สอง และ สาม นะครับ โดย เก้าสิบ โดยประมวลกฎหมายอาญามาตรา เก้าสิบเอ็ด อนุ หนึ่ง เนี่ย จะบัญญัติไว้ว่ากรณีความผิดที่กระทงหนักที่สุดมีโทษจำคุกอย่างสูงไม่เกิน สิบ ปี เมื่อรวมโทษแล้วจะต้องไม่เกิน สิบ ปี นะครับ ในกรณีของประมวลกฎหมายอาญามาตรา เก้าสิบเอ็ด อนุ สอง เนี่ยหากเป็นกรณีที่ความผิดกระทงที่หนักที่สุดมีอัตราโทษจำคุกอย่างสูงเกิน สาม ปีแต่ไม่เกิน สิบ ปี เมื่อรวมโทษแล้วจะต้องไม่เกินกำหนด ยี่สิบ ปีครับ และในกรณีที่ความผิดกระทงที่หนักที่สุดมีอัตราโทษจำคุกอย่างสูงเกิน สิบ ปีขึ้นไป เว้นแต่กรณีที่ศาลลงโทษจำคุกตลอดชีวิตโทษจำคุกจะต้องรวมแล้วไม่เกิน ห้าสิบ ปีตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เก้าสิบเอ็ด อนุ สาม ครับ โดยการกระทำต่างกรรมต่างวาระเนี่ยไม่จำเป็นต้องการกระทำครั้งเดียวแล้วจะเป็นกรรมเดียวเสมอไป การกระทำครั้งเดียวอาจเป็นหลายกรรมต่างกันก็ได้ หากเป็นการกระทำกรรมเดียวที่มีเจตนาจะให้เกิดผลต่างกรรมกัน เช่นกรณีตามฎีกาที่ เจ็ดหกหนึ่งทับสองห้าหกหก ที่จำเลยเรียกรับเงินต่อบุคคลอื่นจำนวนหกคน เพื่อต่อสัญญาในคราวเดียว และสัญญานั้นจะสิ้นสุดในวันเดียวกัน โดยเรียกรับเงินจากทุกคน ศาลได้วินิจฉัยในประเด็นนี้ว่าจำเลยทั้งสี่เรียกเงิน และสนับสนุนการเรียกเงินเป็นค่าตอบแทนในการพิจารณาต่อสัญญาจ้าง จากพนักงานจ้างและผู้รับจ้างแตกต่างทั้งจำนวนเงินและระยะเวลา ประกอบกับหากบุคคลทั้งหกคนใดคนหนึ่งให้เงินหรือไม่ให้เงิน จำเลยที่หนึ่ง ก็ต่อสัญญาจ้างหรือไม่ต่อสัญญาจ้างให้บุคคลทั้งหกเป็นรายบุคคลไป แสดงให้เห็นเจตนาจำเลยทั้งสี่ที่ประสงค์จะให้เกิดผลของการกระทำความผิดต่อบุคคลทั้งหกแยกจากกันโดยชัดแจ้ง การกระทำของจำเลยทั้งสี่เนี่ยจึงเป็นความผิดหลายกรรมต่างกันครับ กรณีตัวอย่างกรณีถัดมาก็คือกรณีตามฎีกาที่ หนึ่งศูนย์แปดทับสองห้าหกหก ซึ่งคดีนี้เนี่ยจำเลยได้ทำปลอมซึ่งเงินตราธนบัตรของรัฐบาลไทยชนิดหนึ่งร้อยบาท แล้วก็มีธนบัตรปลอมเนี่ยเพื่อออกใช้โดยรู้ว่ามันเป็นของปลอม โดยการกระทำนี้นะครับศาลได้วินิจฉัยว่าเป็นความผิดสำเร็จตั้งแต่กระทำปลอมและมีธนบัตรปลอมออกแล้วออกไว้ใช้แล้ว จากนั้นเมื่อจำเลยเนี่ยนำธนบัตรที่ปลอมขึ้นมาไปใช้ลักทรัพย์ โดยใช้ธนบัตรปลอมเนี่ยใส่เข้ามาในตู้บุญเติมของผู้เสียหายเพื่อโอนเงินไปยังบัญชีธนาคารนะครับ โดยมีเจตนาทุจริตที่จะเอาเงินดังกล่าวไป เป็นการกระทำที่จำเลยประสงค์ต่อผลต่างกัน สามารถแยกการกระทำความผิดได้ จึงเป็นความผิดหลายกรรมต่างกันครับ อีกกรณีที่น่าสนใจคือกรณีการเล่นพนันในช่วงที่มีการประกาศใช้พระราชพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พศสองห้าสี่แปด ซึ่งปรากฏในคำพิพากษาฎีกาที่ สี่สามเก้าแปดทับสองห้าหกห้า ครับ ซึ่งคดีนี้จำเลยทั้ง ยี่สิบสาม คนถูกฟ้องว่ากระทำความผิดฐานร่วมกันเล่นการพนัน ฐานร่วมกันฝ่าฝืนข้อกำหนดที่ออกตามพรกการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พศสองห้าสี่แปด และฐานร่วมกันกระทำการ อันเป็นการเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อ จำเลยทั้ง ยี่สิบสาม มีเจตนาเล่นการพนันฝ่าฝืนข้อกำหนดที่ออกตามพรกฉุกเฉิน พศสองห้าสี่แปด และกระทำการอันเป็นการเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อในเวลาเดียวกัน อันเป็นเจตนาเดียวกัน การกระทำความผิดของจำเลยทั้ง ยี่สิบสาม จึงเป็นการกระทำกรรมเดียวเป็นความผิดต่อกฎหมายและบทมิใช่หลายกรรมต่างกันครับ ซึ่ง ในวันนี้สรุปก็คือการกระทำต่างกรรมต่างวาระเนี่ยก็คือการกระทำที่ผู้กระทำความผิด กระทำหลายการกระทำนะครับ ซึ่งการลงโทษเนี่ยก็จะต้องลงโทษเรียงตามกระทำเรียงเรียงตามกระทงความผิด แต่ต้องไม่เกินจำนวนโทษที่ประมวลกฎหมายอาญา เก้าสิบเอ็ด ขอโทษนะครับ ประมวลกฎหมายอาญามาตรา เก้าสิบเอ็ด ได้วางหลักไว้ครับ สำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ